ในบรรดาผู้ที่ร่ำเรียนวิชาคุณไสย หรือวิชาไสยศาสตร์นั้น จะต้องเป็นผู้ที่มีคุณสมบัติพิเศษ ที่ไม่เหมือนกับผู้อื่น กล่าวคือ ต้องเป็นผู้ที่มีสมาธิจิตแน่วแน่ และมีพลังจิตสูง โดยพวกที่เล่นวิชาไสยศาสตร์ จะต้องนั่งสมาธิอย่างน้อยวันละสองชั่วโมง คือในตอนเช้า และหลังจากตื่นนอน และในคราวใดที่มีการจัดงานพิธีกรรมขนาดใหญ่ ก็อาจจะต้องเพิ่มรอบของการนั่งสมาธิ ในตอนเที่ยงวัน และตอนเที่ยงคืน เพราะการใช้วิชาไสยศาสตร์ หรือไสยเวทมนต์ดำนั้น ต้องอาศัยอำนาจจิตที่เข้มแข็ง เป็นอย่างมาก เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ออกมาเห็นผล อย่างชัดเจนเต็มเม็ดเต็มหน่วย ที่สำคัญคือ วิชาไสยศาสตร์นี้ คนที่มีจิตใจฝักใฝ่เป็นอย่างมาก และมีความตั้งใจจริงกับเรื่องนี้เท่านั้น จึงจะสามารถร่ำเรียนวิชา ที่คนธรรมดาไม่อาจล่วงล้ำ หรือก้าวเข้าไปถึงได้ โดยทั่วไป วิชาไสยศาสตร์ แบ่งออกได้เป็นสองสาย คือสายขาว กับสายดำ ผู้ที่ใช้วิชาไสยเวทฝ่ายขาว มักจะนิยมศึกษาวิชาธรรมไปด้วย และเรามักจะพบว่า หลายท่านที่ใช้วิชาไสยเวทฝ่ายขาว ได้อย่างชำนาญ มักจะเป็นพระภิกษุ ในพระพุทธศาสนา เพราะท่านเหล่านั้น จะต้องมีความดีเป็นพื้นฐาน ในการสร้างเกราะกำบังให้กับตัวเอง และยังสามารถนำไปช่วยเหลือผู้อื่นได้ด้วย ส่วนพวกที่ใช้วิชาไสยเวทฝ่ายดำนั้น ส่วนใหญ่มักจะนำวิชาที่ได้ร่ำเรียนมา ไปใช้ในการพิฆาตทำลายล้างฝ่ายตรงข้าม และทำตนเป็นคนนอกศาสนา ไม่นับถือสิ่งใด นอกจากครูผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้เท่านั้น คนพวกนี้ มีทั้งวิชาที่พร้อมจะเล่นงานผู้อื่น และมีความสามารถในการแก้คุณไสยดำนั้น ได้ด้วยตนเอง คนที่ทำคุณทำของ ก่อกรรมทำเข็ญ ประกอบกรรมทำชั่ว ทำคุณไสยเอาไว้มากๆ สีหน้ามักหมองคล้ำ ไม่มีสง่าราศี จิตมีแต่อกุศล จิตใจคับแคบ มีความโหดเหี้ยมอำมหิต ฝังลึกอยู่ในกมลสันดาน และหากเรียนวิชาไสยเวทมนต์ดำ ไม่ถูกต้องตามหลักเคล็ดวิชา ก็จะถูกของที่ตนเองทำขึ้นนั้น ย้อนกลับมาเล่นงานตนเสียเอง ด้วยเป็นผู้ที่มีความอยากในด้านอวิชชา อย่างไม่มีที่สิ้นสุด จึงอยากได้พลังอำนาจเร้นลับ ที่มากขึ้นไปเรื่อยๆ แม้จะต้องแลกมาด้วยชีวิตก็ตาม มีผู้รู้อยู่ท่านหนึ่ง ได้เล่าให้ฟัง ถึงลักษณะและสไตล์ของพวกที่เล่นคุณเล่นของ ที่ท่านได้ประสบพบเห็นมาด้วยตนเอง และดูเหมือนว่าจะเป็นสูตรสำเร็จ ของคนพวกนี้เลยก็ว่าได้ จึงใคร่ขอนำมาเล่าให้ฟัง ณ ที่นี้ เพื่อจะเป็นประโยชน์แก่คนที่อาจจะถูกคนพวกนี้ เล่นงานโดยไม่รู้ตัว ลักษณะและสไตล์ของพวกที่เล่นคุณเล่นของนั้น มีดังนี้ หนึ่ง เอาเศษผ้าอนามัยที่เปื้อนเลือดประจำเดือน มาทิ้งไว้หน้าบ้านฝ่ายตรงข้ามบ้าง มาฉี่รถหน้าบ้านบ้าง เอาสุนัขมาถ่ายอุจจาระไว้หน้าบ้านบ้าง สอง เอาข้าวสารมาโรยไว้บริเวณหน้าบ้านฝ่ายตรงข้าม สาม ใช้กลิ่นธูป กลิ่นกำยาน และกลิ่นชนิดต่างๆ ไปรบกวนสมาธิฝ่ายตรงข้าม ซึ่งในข้อนี้ ท่านได้เล่าให้ฟังว่า เมื่อท่านได้กลิ่นต่างๆ ที่พวกนี้ส่งมา ท่านจะมีอาการจุกเสียด แน่นที่หน้าอก ทำให้การไหลเวียนของพลังงาน ในร่างกายติดขัด ทำให้ไม่อยากกินอาหาร หรือเมื่อกินอะไรเข้าไปแล้ว ก็ให้มีอาการอยากจะอาเจียน แต่ทว่าในที่สุด ด้วยอำนาจแห่งพลังจิต และสมาธิอันเข้มแข็ง บวกกับความเชื่อมั่นในคุณของพระรัตนตรัย ทำให้ท่านสามารถเอาตัวรอดมาได้ สี่ เรียกร้องความสนใจ เพื่อให้คุณหันไปมอง และเมื่อคุณหันไปมอง มันก็จะยกเท้าขึ้นมาเกาบ้าง เอามือจับเท้าท่านั้นท่านี้บ้าง เพื่อให้คุณได้มองเห็นเท้าของมัน ที่ถือว่าเป็นของต่ำ ห้า เวลาที่เจอฝ่ายตรงข้าม จะแสดงกิริยาอาการดูถูก เหยียดหยาม โดยการถ่มน้ำลายลงพื้นบ้าง สั่งน้ำมูกลงพื้นให้ฝ่ายตรงข้ามเห็นบ้าง และในบางครั้ง ก็ยังมีการยั่วยุฝ่ายตรงข้าม ด้วยประการต่างๆ หก บางครั้งก็พากันออกมายืนอยู่หน้าบ้าน กันอย่างพร้อมเพรียงทั้งครอบครัว หรือถ้ามีกลุ่มก๊วนของตัวอยู่เท่าไหร่ ก็จะยกโขยงกันมายืนมองหน้าคุณ กันอย่างพร้อมหน้า และสายตาทุกคู่ จะพากันจับจ้องมองมาที่คุณอย่างไม่ลดละ เจ็ด มีการให้คนในเครือข่ายสายดำ ติดตามความเคลื่อนไหวของฝ่ายตรงข้าม เช่นถ้าหากคุณไปทำธุระที่ไหน แล้วมักจะพบเจอคนแปลกหน้า คนเดิมอยู่บ่อยๆ ไม่ว่าคุณจะไปสถานที่ไหนก็ตาม ขอให้คุณรู้เอาไว้เลยว่า นี่คือหนึ่งในเครือข่ายสายดำ ของพวกเขา ซึ่งการที่เราจะพบเจอกับคนแปลกหน้าคนเดิม ซ้ำๆบ่อยๆทุกวันนั้น มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะเรื่องบังเอิญนั้น ไม่มีในโลก ทุกอย่างล้วนมาจากเหตุ พระพุทธเจ้าเอง ก็ทรงตรัสว่า ธรรมทั้งหลาย เกิดแต่เหตุ แปด แสร้งทำเป็นดี โดยซื้อของกินไปฝากฝ่ายตรงข้าม แล้วแอบใส่ยาสั่ง หรือของอุบาทต่างๆลงไปในอาหารเหล่านั้น จุดประสงค์ที่บรรดาพวกสายดำ พยายามเล่นงานฝ่ายตรงข้าม ด้วยประการต่างๆเหล่านี้ ก็เพื่อที่จะทำให้ฝ่ายตรงข้ามนั้นจิตตก ถ้าคุณเจอกับเหตุการณ์ในลักษณะต่างๆเหล่านี้ แล้วมีความรู้สึกกลัว รู้สึกโกรธ หงุดหงิด รำคาญใจ ไม่พอใจ หรือมีอารมณ์ร่วมไปกับเขาเหล่านั้น คุณก็จะติดกับดัก และเข้าทางของพวกเขาทันที การกระทำของคนพวกนี้ มักจะมีสไตล์และลวดลายที่คล้ายๆกัน หรือเหมือนกัน เพราะเรียนหลักสูตรเดียวกัน อันเป็นสูตรสำเร็จ ของพวกที่อยู่ในเครือข่ายไสยเวทมนต์ดำ คือทำทุกวิถีทาง ทำยังไงก็ได้ ในทุกรูปแบบ เพื่อให้คุณจิตตก เพราะวิชาไสยศาสตร์ไสยเวทมนต์ดำนั้น จะทำงานได้ดี กับคนที่มีจิตตกแล้วเท่านั้น แต่ไม่สามารถทำอะไร กับคนที่ดี มีศีลธรรม มีจิตใจเข้มแข็ง สมาธิมั่นคง และเชื่อมั่นในคุณของพระรัตนตรัยได้เลย และถ้าหากไม่สามารถทำให้คุณจิตตกได้สำเร็จ ก็จะหันมาแสร้งทำเป็นดีกับคุณ ซื้อของกินอย่างนั้นอย่างนี้มาฝาก แล้วแอบใส่ยาสั่ง หรือของอุบาทต่างๆ ประดามี เข้าไปในของกินเหล่านั้น นอกจากนี้แล้ว ยังมีการเผาพริกเผาเกลือ เพื่อสาปแช่งฝ่ายตรงข้ามอีกด้วย โดยหลักของวิชาไสยศาสตร์ ไสยเวทมนต์ดำนั้น มักจะใช้ของต่ำ หรือของสกปรกต่างๆ ในการประกอบพิธี เพื่อใช้ทำร้ายทำลายฝ่ายตรงข้าม อาทิเช่น กระดูกผีตายโหง น้ำเหลือง น้ำหนองจากศพ ผ้าห่อศพ ตะปูตอกฝาโลง เลือดประจำเดือนของผู้หญิง การเสกหนังควายเข้าท้อง ยาสั่ง หรือของอุบาทต่างๆ และน้ำล้างเท้าเป็นต้น นอกจากนี้แล้ว ยังมีการเลี้ยงผี เอาไว้ใช้งานอีกเป็นจำนวนมาก เพื่อบังคับให้ผี ที่ถูกตนกักขังเอาไว้ด้วยวิชาไสยเวทมนต์ดำ จนไม่สามารถไปผุดไปเกิดได้นั้น ไปทำร้ายทำลายฝ่ายตรงข้าม หากผีตัวใดขัดขืน ไม่ยอมทำตาม ก็จะถูกลงโทษ โดยการเฆี่ยนตีด้วยหวายอาคม และท่านผู้รู้ท่านนี้ ก็ยังได้บอกต่อไปอีกว่า มีอดีตเจ้าสำนักไสยเวทมนต์ดำท่านหนึ่ง ซึ่งบัดนี้ได้บวชเป็นพระ ได้บอกกับท่านว่า คนที่เป็นเจ้าสำนักไสยเวทมนต์ดำนั้น จะต้องให้ลูกศิษย์ลูกหา และเหล่าบริวารของตน ดื่มน้ำมนต์ซึ่งเป็นน้ำล้างเท้าของตนเอง เรื่องนี้จะจริงเท็จแค่ไหน ขอทุกท่านได้ใคร่ครวญพิจารณาด้วยสติปัญญา